สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าวิทยาลัยของเรามีสาขางานอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ใครอยากเป็นใหญ่เป็นโตบ้างครับ ที่นี่เรามีสาขางานของธุรกิจ ผมบอกเลยนะว่าเรียนไม่ยากเลยครับ และสำหรับใครที่อยากเขียนโค้ดนะครับ ที่นี่เรามีสาขาสารสนเทศ ที่จะให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนด้วยกันนะครับ ใครที่ชอบคำนวณบ้างไหมครับ ที่นี่เรามีสาขาบัญชีให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนกันด้วยนะครับ และผมบอกเลยว่าที่นี่เรียนไม่ยากครับ เรียนง่ายมาก อยากให้ทุกคนได้ลองเข้ามาเรียนกันดูครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตึกคหกรรมนะครับ ตึกนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบทำอาหาร ชอบแฟชั่น ชอบดีไซน์ ต้องมาที่นี่เลยครับ ใครรักการบริการบ้างครับ ใครรักการท่องเที่ยวบ้างครับ ที่นี่เรามีสาขางานการโรงแรมด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนกัน นักวาด นักเขียน นักออกแบบ ตึกศิลปกรรมเราที่นี่มีสาขางานออกแบบและดิจิตอลกราฟิกด้วยนะครับ ให้ทุกคนมาเรียนกัน และยังมีอีกหลายสาขางานนะครับ ที่ผมยังพูดไม่หมด มีทั้งการตลาด ค้าปลีก โลจิสติก แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับอ๋อแล้วผมจะบอกอะไรให้ด้วยนะครับ ว่าวิทยาลัยของเรามีสาขามาใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คือภาษาต่างประเทศนั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนอยากมาเรียนกันแล้วหรือยัง มาเรียนกับเราที่นี่ที่อาชีวศึกษานครปฐมนะครับ มีวุฒิตั้งแต่ ปวช ปวส จนถึงปตรีเลยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนกันด้วยนะครับ อาชีวศึกษานครปฐมครับ